อ่ะพี่น้องอีกคลิปหนึ่งมาต่อกัน เอ่อคลิปนี้นี่สิบ่สิบ่จมหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้นี่สิมาพามาเบิ่งรถเกี่ยวพี่น้อง เออคันเมื่อกี้นี่แหละ เออคลิปต่อกันเลยนี่ นี่เขาล่มนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ไม่ว่าจะล้มหรือว่าจะตั้งก็ หกร้อยพี่น้อง ราคาเดียวกัน อืมราคาเดียวกัน ผมมีติดพี่น้องผมมีติดข้อ แต่ข้างนี้เขาก็มาเอาฟางพี่น้อง เขาไม่ ฟางไม่งัวมันกินดีเหมือนกัน นอนขาเลยเขาก็ได้โอ้ นอนเป็นระเบียบดีขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เนาะ ไปแล้ว ไม่ว่าแต่ข้าวตั้งไม่ว่าแต่ข้าวยืนพี่น้องเอ้ย หกร้อย บุรีรัมย์เด้ออำเภอห้วยลาดพี่น้อง แต่เดี๋ยวถาเบิงพี่น้องหนูพี่น้อง แต่กับหนูก็บ่ค่อยหลายปานใดบ้านผมนี่มัน มันยามันเยอะพี่น้อง ยามันหลายพี่น้องเอ้ย ก็ทั้งยาฆ่าหญ้า ทั้งยาฆ่าหญ้าทั้งยาคุมหญ้าโอ้ย สมปีพี่น้อง ยาหลาย ทั้งคุมทั้งหญ้าคุมทั้งหนูคุมทั้งปลาคุมทั้งคน <laughs> โอ้ยเนาะ คุมคุมคุมเหมือนรัฐบาลคุมราคาข้าวเลยเนี่ย ฉีดยาหลายโพด ก็สิย่างออกไปทายพี่น้องเบิ่งก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน ก็เลยยืนอยู่กับหม่อง ซูมเอาพี่น้อง เนาะ ด่วนข้าวล้ม อืมติดแล้วพี่น้อง ติดข้อติดข้อ <laughs> อ้าวสายพานหลุด สายพานหลุดพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้เครื่องบ่ดับนี่อันตรายเด้นี่พี่น้อง อ๋อโอเคไปต่อ คือว่าแล้วเขาชินแล้วเนาะ เขาชินแล้ว นะเราเฮาบ่รู้เรื่องเฮาบ่รู้ระบบมันก็เฮาก็ย้านน่ะเป็นผมผมก็ย้านคือกันแล้ว เห็นรถเกี่ยวนี่ อ้าวว่าจังไดตา
ไปไปนานนานอยู่
อืม
ดูรถเกี่ยวหน่อยหน่อย
ดูรถเกี่ยวหน่อยๆ อันนี้เนี่ยนานานานี้เนี่ยเยอะไหมตา
นะ
นาเจ้าของเขานี่จักจักไรนี่
ประมาณเกือบ ยี่สิบไร่นะ
ฮะ
ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่เลยเหรอ
นู่นถึงนู่นถึงต้นกระเดาเลยต้นกระเดา
โอ้ อ๋อตัว
ร้อยยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่โอ้วันนี้ก็ทั้งวันนะมั่งนี่
ตรงนี้เหรอ
เนาะ
น่าจะไม่เท่าไรแล้วถ้ารถไม่เป็นไร
อืม ยี่สิบไร่ สองหกสิบสอง ว้าโถหมื่นสอง โอ้โห หมื่นสอง หาเงินมือเดียวได้เงินหมื่น
ค่าเกี่ยวหมื่นสองเนาะ
เนาะ หาใส่ได้นี่
หมื่นสอง
ทำงานได้วันละหมื่น
มันมันไปห้า
หัก
สองร้อยอ๋อ
หักค่าน้ำมันไปเท่าไหร่สองร้อยต่อไร่เหรอ
เออไม่เรียกไว้นั่น
<laughs> สองร้อยต่อไร่ก็สองสองเป็นสี่ก็สี่พัน สี่พันก็เหลืออยู่แปดเหลืออยู่แปดพัน แต่ยังไงก็เหลือเนาะ
เหลือ
ยังไงยังไงก็เหลือแหละ แต่ก็คือว่าแหละถ้าเหมือนเหมือนใครนะตา
นะ
เหมือนไอ้บ้านทันตะวันนะผู้ใดนะ
โอ้
ตาพรมาหรือผู้ใด
พรเออรถพร
นั่นแหละ อันนั้นคือเจ๊งสินะ
ไปขายตัวนี้ไม่มีใครขับ
อ๋อมันบ่มีคนขับ อ๋อ
ลูกชายแกไม่รู้บ้านไง
ฮะ
ลูกชายแกทำงาน
อ๋อบ่มีคนเบิ่ง บอไอ้คันนั้นก็ออกใหม่เหมือนกันไม่ใช่บ่ตา
นะ
ไอ้คันนั้นนะออกใหม่เหมือนกันไม่ใช่บ่
ไหน
ของตาพรน่ะมือหนึ่งไม่ใช่บ่
ไหนของตะพร
ไอ้บ้านทานตะวันน่ะนะ
มันไม่ออกด้วยเหรอ
บอนานแล้วน่ะนะ
อ๋อนั่นนะออกมือหนึ่งแหละ
แม่นบ่
เออ
อยู่ได้สามปี
สามปีสี่ปีแหละ
ข ขายทิมเลย
สี่ปี
เนาะ
คือไม่มีใครดูแล
อืม
ลูกชายแกก็ทำงานอบตไม่มีใครดูแลเลย
อ่า
ไปขาย
คือว่าเนาะรถเกี่ยวมันมันเสียบ่อยอะเนาะ
แล้วมันก็ธรรมดาแล้ว
รถเกี่ยวมันเสียบ่อยถ้าเบิ่งบ่เป็นถ้าไม่เป็นช่างก็คือว่าแหละแหล้ว ฮะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้